โอ้โห ธุรกิจนี้น่าสนใจจังเลย ซื้อไปจะโดนหลอกเปล่าวะเนี่ย
หยุดก่อนมอส ถ้าเกิดว่าคิดจะลงทุนธุรกิจล้างรถหยอดเหรียญเราต้องตรวจเช็คให้ดีก่อน เพราะว่าสมัยเนี้ยมิจฉาชีพมันเยอะมาก และคลิปนี้นะคะ ชาจะพามารีวิวโรงงานล้างรถหยอดเหรียญ Catcarwash นะคะ แล้วเราทำอะไรบ้าง เรามีตัวตนจริงไหม เดี๋ยวคลิปนี้เราพามาดูกันค่ะ อันเนี้ยที่ลูกค้าเห็นอยู่ทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือมีเจ้าของทั้งหมดแล้วนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวตู้ล้างรถของ Cat เองนะคะ เราก็ยังมีในส่วนของ โอ อี เอ็ม ให้แบรนด์อื่นๆด้วยนะคะ
หลังจากได้ พี โอ มาเราจะส่งตู้ให้ลูกค้าภายใน สามสิบ วัน มันจะมีวิธีการใช้งานอยู่ที่หน้าตู้นะครับสำหรับรุ่นใหม่กดลงบิดขึ้นเปิดออกนะครับ กดลงจบครับ
แต่ว่าไม่มั่นใจ อยากจะรู้ว่ามีตัวตนอยู่จริงๆไหม ได้ตู้หรือเปล่า สมัยนี้มิจฉาชีพมันก็เยอะก็สามารถที่จะ walk in เข้ามาที่โรงงานได้เลยนะคะ ถึงสักที นี่ถ้าใครมาโรงงาน Catcarwash นะคะ ถ้าเราขับรถมาเนาะ เราก็จะเอารถมาล้างฟรีได้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้า Catcarwash ทุกท่าน แต่ถ้าท่านใดบอกว่าไม่มีรถไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าออฟฟิศเราเนี่ยโรงงานของเรานะคะ อยู่ติดกับ เอ็ม อาร์ ที บางรักใหญ่เลย สายสีม่วงนะคะ การเดินทางสะดวกมากก็คือลูกค้าเนี่ยสามารถใช้ช่วงเวลาพักกลางวัน หรือว่าช่วงเวลาที่แบบว่าว่างจากงานนะคะ นั่ง เอ็ม อาร์ ที มาได้เลย ไม่ต้องกลัวรถติดเนาะ มาถึง เอ็ม อาร์ ที สายสีม่วงนะคะ แล้วก็ลงฝั่งวัดบางรักใหญ่เนาะ แล้วก็เดินเข้าซอยมา หรือว่าจะนั่งวินมอเตอร์ไซค์หน้าปากซอยมาก็ได้นะคะ ยี่สิบ บาทเนาะ หรือจะเดินมาก็ได้ พอเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเจอกับออฟฟิศของเรา นี่เลย มาเดี๋ยวชาพาเข้าไปดูในโรงงานกันดีกว่า ว่าจะมีอะไรบ้าง สำหรับท่านที่เอารถมานะคะ และอยากจะ test ระบบก็สามารถที่จะเอารถมาล้างกับตัว Catcarwash ได้เลย นี่ ถ้าเราเข้ามานะคะ รถทุกคันที่มาโรงงาน Catcarwash คือต้องสะอาดหมด เพราะเราจะทำการล้างให้นะคะ ใครอยากจะลอง test ระบบว่าโฟมเราดีจริงไหมอ่ะตัวเครื่องมันเป็นยังไงก็สามารถที่จะมา test ได้ที่โรงงานได้เลย อันนี้ก็เป็นพวกกลุ่มเครื่องซักผ้า home use นะคะ แล้วก็กลุ่มเครื่องซักผ้าอุตสาหกรรมอ๋อเพราะหลายคนเนี่ยจะเข้าใจว่า Cat เนี่ยมีแค่ตัวล้างรถตัวอบหมวกกันน็อกจริงๆเราเป็นโรงงานหยอดเหรียญนะคะ เรามีเครื่องหยอดเหรียญหลายประเภทมากๆเนาะอ่ะทีนี้เข้ามาอีก เราก็ยังมีในส่วนของ โอ อี เอ็ม ให้แบรนด์อื่นๆด้วยนะคะ ก็จะมี โอ อี เอ็ม ให้กับแบรนด์ต่างๆมากมาย ซึ่งเราก็ไม่สามารถเปิดเผยชื่อได้นะคะ ว่าเป็นของลูกค้าเนาะ หลายคนเนี่ยบอกว่า เอ้ย ไม่อยาก โอ อี เอ็ม พวกน้ำปลาร้าหรือว่าเครื่องสำอางหรืออะไรแล้วมันเอาแล้ว ก็สามารถที่จะสั่ง โอ อี เอ็ม ตู้หยอดเหรียญกับเราได้ อย่างอันนี้ก็เป็นตัวตู้หมวกกันน็อกนะคะ อันเนี้ยที่ลูกค้าเห็นอยู่ทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือมีเจ้าของทั้งหมดแล้วนะคะ เตรียมรอ คิว ซี แล้วก็ส่งออก ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวตู้ล้างรถของ Cat เองนะคะ อันนี้ก็มีลูกค้าหมดแล้วเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะว่าเยอะมากๆเลยเนาะ แล้วก็ยังมีในส่วนของตู้ที่เป็น โอ อี เอ็ม นะคะ ก็คือเป็นแบรนด์ของลูกค้าท่านอื่นๆด้วย ที่มาสั่งเป็นเจ้าของตู้อบหมวกกันน็อกแต่เป็นแบรนด์ของตัวเองนะคะ อันนี้ก็คือรอผลิตแล้วก็ส่งให้ลูกค้าเช่นกันค่ะ ก็หลายคนก็ถามต่อนะคะ มีคำถามจากทางบ้านมาว่า อุ้ยปริมาณออเดอร์มันเยอะขนาดเนี้ยเดือนเดือนนึงอะแล้วอย่างเงี้ยมีวิธีการทำงานยังไง หรือมีกระบวนการยังไงที่แบบว่าเออจะส่งให้ลูกค้าทันกำหนดการ เพราะหลายคนเนี่ยสั่งทีเดียว ยี่สิบ ตู้ สามสิบ ตู้ใช่ไหมคะ ก็กลัวว่าจะไม่ได้ของตามกำหนดเวลาเนาะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็อยู่กับช่างตีนะคะ นี่นายช่างใหญ่ของเรา เดี๋ยวจะให้ช่างตีอธิบายนะคะว่า เอ้ยหลังจากที่ได้รับ พี โอ จากลูกค้ามาแล้ว หรือว่าใบสั่งซื้อจากลูกค้ามาแล้วนะคะ ขั้นตอนจะเป็นยังไงต่อ แล้วถ้าสมมติลูกค้าสั่งร้อยตู้จะได้ภายในกี่วัน อ่ะ เชิญเลยค่ะ
โดยปกตินะครับไม่ว่าจะสั่งกี่ตู้ก็แล้วแต่นะครับขั้นตอนหลังจากได้ พี โอ มาเราจะส่งตู้ให้ลูกค้าภายใน สามสิบ วันนะครับถ้าเป็นตู้เหล็กส่วนถ้าเป็นตู้สเตนเลสจะอยู่ในที่ สี่สิบห้า วันครับ
ถ้าหนึ่งร้อยตู้ภายในกี่วันนะ
สามสิบ วันเหมือนกันครับ
อ่าหนึ่งร้อยตู้ก็สามสิบวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้างรถหรืออบหมวกกันน็อกเนาะ ก็คือหลังจากที่ได้ตู้มานะคะ เราก็จะมีทั้งตู้ดิบตู้อย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็คือตู้ที่ติดสติกเกอร์แล้ว อันนี้คือตู้ที่พร้อมส่งแล้วใช่ไหมคะ
ยังครับต้องผ่านการตรวจ คิว ซี ดูเช็คดูระบบการทำงานว่าปกติไหมแล้วก็ในเรื่องของสติกเกอร์แล้วก็อุปกรณ์ body ต่างๆนะครับว่าเรียบร้อยไหม
ต้อง คิว ซี กี่รอบคะก่อนจะปล่อยออก
ถ้าตาม process ก็สามครับ
สามรอบ
ตรวจแล้วตรวจอีกตรวจแล้วตรวจอีกครับ
ถ้าสมมุติว่าวันนี้ลูกค้าบอกว่าลูกค้าอยากมีแบรนด์เป็นของตัวเอง เพราะว่าเบื่อแล้วไม่อยากทำ โอ อี เอ็ม อาหาร ไม่อยากทำ โอ อี เอ็ม น้ำปลาร้า ไม่อยากทำ โอ อี เอ็ม ครีม อยากจะทำ โอ อี เอ็ม ล้างรถหยอดเหรียญ หรือว่าอยากทำ โอ อี เอ็ม ตู้อบหมวกกันน็อกหยอดเหรียญ คำถามคือสมมุติเขาสั่งออเดอร์มาเลย หนึ่งร้อย ออเดอร์ ล้างรถ หนึ่งร้อย ตู้อบหมวกกันน็อก หนึ่งร้อย เราสามารถทำทันไหม
ทันครับแน่นอน
กำลังการผลิตเราสูงมากๆนะคะ โดยที่เราจะผลิตแล้วก็ส่งของให้ลูกค้าภายในกำหนดเวลาได้อย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่ากำลังการผลิตต่อเดือนเนี่ยเราไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยถึงสามร้อย ตู้นะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าสามารถสั่งมาได้เลย อ่ะ ทีนี้มาต่อกันมีคำถามมาเพิ่มว่าลูกค้าหลายท่านก็สงสัยว่าแต่ก่อนอะไอตัวตู้อบหมวกกันน็อกเราอะหน้าตามันจะเป็นแบบนี้เออจะเป็นแม่เหล็กอยู่อย่างเงี้ยทำไมจะต้องเปลี่ยนมาเป็นตัวล็อกให้มันดูยุ่งยากด้วยเนี่ยไม่รู้ใช้ยังไงเนี่ยวุ่นวายมากเลย
มันจะมีวิธีการใช้งานอยู่ที่หน้าตู้นะครับสำหรับรุ่นใหม่แล้วก็สาเหตุเราเปลี่ยนมาเพื่อให้ความไม่เกิดการ leak ของในตอนการอบนะครับแล้วก็ให้ดูมั่นมั่นมั่นคงแข็งแรงกว่าเดิมนะครับวิธีการมีวิธีบอก กดลงบิดขึ้นเปิดออกนะครับหลังใส่ตู้ บิดกลับ กดลงจบครับ
นี้นะคะก็เป็นเหตุผลเนาะอย่างที่แจ้งไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะคะโรงงานเรานะคะนอกจากจะมีการผลิตแล้วเราก็ยังมีในส่วนของ อาร์ แอนด์ ดี ที่พัฒนาผลิตภัณฑ์ต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นระบบซอฟต์แวร์หลังบ้านหรือว่าจะเป็นตัวฮาร์ดแวร์ต่างๆนะคะเพื่อให้ทันต่อยุคทันต่อทันสมัยเนาะก็นี่นะคะก็เป็นคลิปรีวิวสำหรับคนที่บอกว่าอยากจะซื้อ Catcarwash นะคะไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ใดๆของ Cat ก็ตามนะคะแต่ว่าไม่มั่นใจ อยากจะรู้ว่ามีตัวตนอยู่จริงๆไหมอยากจะรู้ว่าเออลงทุนกับเราแล้วเนี่ยได้ตู้หรือเปล่า นี่คือแบบว่ากังวลเนาะสมัยนี้มิจฉาชีพมันก็เยอะก็สามารถที่จะ walk in เข้ามาที่โรงงานได้เลยนะคะ ก็มาดูก่อนเพื่อความมั่นใจได้เนาะสำคัญที่สุดนะคะ ใครที่ตามมาจากคลิปนี้ชามีส่วนลดพิเศษให้ด้วยเนาะสำหรับคนที่ walk in เข้ามาที่ออฟฟิศเท่านั้นนะคะ เพราะว่าจริงๆเราทำธุรกิจเราก็อยากได้ partner ที่ไปด้วยกันเนาะไม่อยากได้แค่ลูกค้านะคะ อยากให้เรามาร่วมกันสร้างสังคมของ Cat ให้เติบโตไปด้วยกัน ก็เข้ามาพูดคุยกันก่อน แล้วใครที่ walk in เข้ามาที่ออฟฟิศรับส่วนลดพิเศษเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาเพิ่มเนาะหรือว่าโปรโมชั่นต่างๆนะคะ แล้วก็ได้มาพูดคุยกันก่อนด้วยสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลากันไปก่อน แล้วก็สนใจก็สามารถอยากได้ location เดี๋ยวชาจะปักหมุดไว้ในใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าจะสอบถามรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อ ไลน์ แอด แอท Catcarwash ได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนค่ะ เดี๋ยวไปกลับละรถสะอาดพอดีนะ เอ้ย ไปละอู้